ว่ายังไงล่ะลูก
แม่ทำอะไรครับ ผมช่วยนะครับแม่
เอาสิลูก กี่โมงกี่ยามแล้วนี่ทำไมยังไปโรงเรียนอีกล่ะลูก
เออ สองโมงพอดีครับแม่ งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
จ้ะ อ่านี่ลูกเงินไปโรงเรียน
ขอบคุณครับ งั้นผมจะรีบไปโรงเรียนแล้วก็รีบกลับมาขายขนมช่วยแม่นะครับ
จ้ะไปตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับแม่ แม่สวัสดีครับ
อืม
อ้าวแม่เยากลับมากินข้าวเที่ยงที่บ้านเหรอ
ใช่จ้า
ขนมเหลือไหม
เหลืออยู่จ้า
ซื้อสักยี่สิบบาทหน่อยแม่เยา
ได้จ้า
แม่เยาช่างขยันจังเลยนะ
ก็ต้องขยันสิจ้า จะได้เก็บเงินไว้ให้เจ้านนท์เรียนสูงๆเหมือนคนอื่นเขา
จ้าแม่เยารักลูกมากจังเลย
พี่พวงก็ไม่มีแม่ที่ไหนไม่รักลูกหรอกจ้า
จ้า
เราจะรีบกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่นะ
เอ้างั้นเรากลับบ้านกัน
เฮ้ยลูกสาวจะรีบไปไหนอยู่คุยกับพี่ก่อน
ใช่ นี่น้องพี่มีของใหม่ไหมลองน้องเอาไปลองไหม
ไม่หรอกครับพี่ พวกผมต้องรีบกลับบ้านครับ งั้นพวกผมกลับก่อนนะครับ
อ้าวน้องป๊อนเหรอรีบไปไหน ใช่ป๊อนเหรอวะ พี่มีของให้ไปลองเฮ้ยรู้สึกดีไปลองดิ
ไม่ ไม่เอาหรอกครับพี่ไปพวกเรากลับบ้าน
เฮ้ยกล้าปฏิเสธพี่ได้ไงวะ เออป๊อนเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วนะ
ไปไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มากินข้าวกินปลานะลูกนะ
ครับแม่
อ้าว จะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ วันนี้ผมรีบครับ
ไปไปโชคดีลูกไป
ครับแม่ แม่สวัสดีครับ
จ้ะ เดินทางดีๆนะลูกนะ
เฮ้ยหน้าอ่อนแกมานี่ดิ
ไม่หรอกครับพี่ผมต้องรีบไปโรงเรียนครับ
เฮ้ยแกมานี่อยู่นี่นะถ้าแกมาแกโดนหนักแน่ มานี่อยู่นี่ เฮ้ยแกเอาของให้มันลองสิ
มีอะไรครับพี่
เฮ้ย พี่มีของใหม่อยากให้น้องไปลอง น้องจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
ใช่
เออคือว่าผม
แกเพิ่งพูดแกเอาไปลองก่อน
ถ้าแกไม่กล้าแกกลับบ้านไปกินนมแม่เลยไป
เอาวะลองก็ลอง
ไปเดี๋ยวพี่พาไปลอง
ใช่เดี๋ยวพี่พาไปลอง เฮ้ยนี่มันของใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อมันดีจริงๆเลยเนี่ยนะ ใครเอาไปลองบ้างนนท์เอาไปลองไหม
ลองครับพี่ลอง
พี่บอกแล้วของพี่เนี่ยมันดีจริง
เฮ้ย
ใจน้อง
มาชน
แมนบ่ลา
พี่ครับ ได้เวลาที่ผมไปโรงเรียนแล้วครับ
เฮ้ยไม่ต้องไป
ใจเป็น
ไปทำไมโรงเรียนอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่พาไปดูโคโยตี้ที่หอพี่
ดีเลย
โอเคครับพี่งั้นไปก็ได้
ช่วยไปเลยเพื่อน
โอ
เออ้
เออ
งั้นเรามาชนกันต่อ เออ ส่วนออกไปใส่ก็บอกไป
นนท์นะนนท์โทรหาตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้จักรับสาย เป็นอะไรหรือเปล่านะ เอ้านนท์ ไปไหนมาลูก ทำไมกลับบ้านดึกดื่นๆขนาดนี้ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
อย่ามายุ่งได้ไหมแม่ คนกำลังง่วง
นนท์เป็นอะไรหรือเปล่าลูก มีอะไรก็บอกแม่ได้นะ
แม่ ขอตังค์หน่อยดิ จะไปโรงเรียนแล้ว
นี่มัน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนนท์ทำไมถึงต้องไปโรงเรียน
เออนะ
ไปไปรีบไป
ยุ่งนะ เกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
ไปรีบไปสายแล้ว เจ้านนท์นี่ ช่วงนี้ทำไมถึงทำตัวแบบนี้นะ ฮัลโหลโย่
ฮัลโหลครับพี่ ครับผม ตอนนี้เหรอพี่ ผมใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยพี่ โอเคครับ งั้นเจอกัน แม่ ขอตังค์หน่อยดิ
นนท์นี่มันค่ำแล้วนะลูกลูกจะออกไปไหน
เออน่าออกไปข้างนอกแป๊บเดียว
ตังค์แม่ก็ไม่ค่อยจะมีด้วย
บ่นอยู่ได้น่ะ
เอาเอาไปลูก
แค่นี้จะไปพออะไรแม่เอามาอีกไม่ต้องเลย
พรุ่งนี้แม่จะได้เก็บไว้ทำของใช้ นนท์ทำไมหนูทำกับแม่อย่างนี้ล่ะลูก
เฮ้ยนี่มันใช่ไอ้นนท์หรือเปล่าวะ
ใช่เว้ย
เฮ้ยไอ้นนท์ แกจะรีบไปไหนวันนี้แกเอาค่ายาไม่ค่าหรือเปล่าวะ
ผมเอามาอยู่ครับพี่ แต่มันอาจจะไม่ครบนะครับ
แล้วไหนล่ะ
ไอ้นนท์แกคิดจะเบี้ยวข้าหรือไง
เฮ้ย ไอ้ลูกม้า
ผมเปล่านะครับพี่ ผมไม่มีจริงๆครับ
เฮ้ยจัดการมัน
หยุดนะ แกทำอะไรลูกฉันเฮ้ยเราวิ่งเร็วเร็ว
เฮ้ยพวกเราวิ่งเร็ว
นนท์เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับแม่
นนท์เป็นอะไรมากไหมลูก ใครทำลูกแม่อย่าง
ผมติดค่ายาครับครับแม่ ผมติดยาครับแม่ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรนะนนท์นะลูกนะไม่เป็นไร นนท์นนท์นนท์เป็นอะไรลูก นนท์ทำใจดีๆไว้นะนนท์ ทำใจดีๆไว้ลูก
ผมไม่ไหวแล้วครับแม่
ทำใจดีๆไว้นนท์ทำใจดีๆไว้ลูก ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ผมขอโทษนะครับแม่สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่เป็นไรนนท์แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยลูก
ถ้าชาติหน้ามีจริง ผมขอเกิดเป็นลูกแม่อีกนะครับแม่
ได้ลูกอย่าเป็นไรนะนนท์ลูกต้องอยู่กับแม่นานๆนะลูก
แม่ครับ ขอโทษ ผมไม่ไหวแล้ว
นนท์นนท์อย่าไปไหนลูก นนท์ นนท์อย่าทิ้งแม่ไปสิลูก นนท์
ย่างก้าวชีวิตวัยรุ่น ใครกำหนดชีวิตคุณ ให้เดินทางสายนั้น พ่อแม่ส่งเสียให้เรียนทำไมถึงไม่ภาคเพียรเจ้านี้เรียนกันไปไหน คบเพื่อนที่ติดยาคบเพื่อนสูบกัญชา คิดลองเข็มฉีดยาน้ำตาแม่หลั่งไหล ครั้นได้ยินข่าวร้ายว่าลูกแม่ติดยา ใบปริญญาที่พ่อ อยากจะได้ชื่นชมมันก็สูญสลาย เจ้าทำลายความฝัน ของบิดรมารดา สุดท้ายได้มา แค่ใบปริญญาขี้ยา เจ้าทำลายความฝัน ของบิดรมารดา สุดท้ายได้มา แค่ใบปริญญาขี้ยา